นี่นะครับเป็นเคสแนวนอนขยายขนาดใหญ่นะ <laughs> ขยายแหมขนาดใหญ่นะครับอ่าเป็นเคสเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเคส สอง ยู หกห้าศูนย์ นะครับอ่าตัว หก SATA นะฮะ หก SATA ก็นี่นะครับดูข้างหน้านะฮะ นี่นะครับ นี่คือด้านหน้านะฮะคือใช้ควบคู่กับรางสไลด์นะครับผม นี่นะครับ อ่า power นะครับเป็นอ่า TUF Gaming ของ ASUS นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม เมนบอร์ดหลักนะครับเป็น เอ็กซ์ เก้าเก้า แซด เอ็กซ์ ดี ยู เก้าเก้า ดี สี่ นะครับมีจำหน่ายแยกนะครับแรมเป็นไมครอนนะฮะอ่าหกสิบสี่จิกนะฮะ ดี ดี อาร์ สี่ อ่าตัวบัสสองสี่นะครับสี่ตัวนะครับผม หกสิบสี่จิกสี่ตัวนะครับก็รวมเป็นสองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับ อ่าพัดลม ซี พี ยู ตัวนี้นะครับอ่าแรมมีจำหน่ายแยกนะครับพัดลม ซี พี ยู เป็นตัว สอง ยู นะครับ สอง ยู Square นะครับผมอ่าตัว Socket สองศูนย์หนึ่งหนึ่งครับเป็นพัดลมเซิร์ฟเวอร์นะครับพัดลม ซี พี ยู เซิร์ฟเวอร์นะครับส่วน ซี พี ยู เนี่ยใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวอ่า Xeon Intel Xeon นะครับ อี ห้า สองหกเก้า หก วี สี่ สองตัวนะครับ อ่า ซี พี ยู มีจำหน่ายแยกพัดลม ซี พี ยู มีจำหน่ายแยกตัวต่อไปเป็นการ์ดจอนะครับเป็น NVIDIA Quadro เค หกสองศูนย์ นะครับ มีจำหน่ายแยกเช่นกันนะฮะการ์ดจอตัวนี้นะครับแล้วก็อีก อีกตัวหนึ่งข้างๆนั่นก็คือการ์ด RAID นะครับ การ์ด RAID Mega RAID นะฮะอ่า ตัว เชื่อมโยงสายนะฮะสายไอ้ mini แซด นะแปดศูนย์แปดเจ็ดออกไป สี่ SATA นะครับผม สองเส้นนะครับเพื่อที่จะ เชื่อมต่อกับด้าน ช่องนี้นะครับช่อง SATA ของเคส rack นะครับผม นี่ครับ Mega RAID นะครับผม ก็คือการ์ด RAID นั่นนะครับดูด้านหลังนิดนึงนะฮะประมาณนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวมาดูใน Task Manager นะคะการ์ด RAID มีจำหน่ายแยกนะครับผม ส่วน Solid State Drive นะครับผมนี่นะครับ อ่า นี่นะเป็นตัว อ่าตัวสี่เทราไบต์นะครับหรือ สี่ ที บี นั่นเองนะครับตัวเดียวเลยนะครับตัวเดียวเลยอ่ะ มาดูนะ นี่นะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Xeon นะครับ อี ห้าสองหกเก้าหก วี สี่ สองตัวนะครับ สองตัวนะครับ สี่สิบสี่ core แปดสิบแปด thread นะครับผม คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ สี่สิบสี่ core แปดสิบแปด thread นะครับ แรมนะฮะ แรมนี่นะครับ ที่เห็นโดยรวมนะ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะฮะ ก็คือ หกสิบสี่ จิก สองตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า บัส สองพันสี่ นะครับผม Solid State Drive นะนี่นะครับผม สี่ ที บี นะครับ สี่ เทราไบต์นะ ความจุขนาดใหญ่เลยนะครับผม การ์ดจอ จี พี ยู นะครับ NVIDIA Quadro Quadro เค หกสองศูนย์ นะครับ นี่ คือสำหรับงานประมวลผลเซิร์ฟเวอร์ใช้งานหนักหน่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือใครใครเงินเหลือใช้เอาเอาไปเล่นกงเล่นเกมทำกราฟิกกราฟิกก็ได้ <laughs> ถ้าอยากอะไร ถ้าอยากได้แบบอลังการขนาดนี้นะ โอ้ไม่มีอะไรทำนะ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอหน่อยนะ เป็นการ์ดจอพวก อ่า อาร์ ที เอ็กซ์ ก็ได้นะ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ แต่ว่าปัญหาก็คือมันจะปิดฝาไม่ได้นะฮะ พวก อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวมันจะใหญ่นะ มันจะปิดฝาไม่ได้ นี่คือฝานะ อันนี้คือคำนวณมา มา <laughs> คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใช้การ์ดจอแบบไหน ใช้การ์ดเลทใช้ อ่า พัดลม ซี พี ยู หรือ อ่า power supply ยังไง ขนาดไหนถึงจะปิดฝาได้นะครับ ที่เสียงดังๆก็คือเสียงพัดลม ซี พี ยู นะครับผม เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ความแรงนะพัดลม ซี พี ยู ตัวนี้แรงมากๆเลยนะ ความ ความแรงของใบพัดนะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามร้านค้าด้วยนะ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายไว้เรียบร้อยทุกๆคลิปแล้วนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้คอมพิวเตอร์ และขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สนใจแนวๆนี้งานเซิร์ฟเวอร์หรือแนวๆนี้อ่างานใช้งานทั่วไปก็มีนะครับผมก็ไปกดติดตามร้านค้ากันได้นะครับ แล้วก็ส่งข้อความไว้ในอ่า inbox ในร้านค้าได้เลยนะครับว่าอยากได้งานแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับผม